บทแผ่เมตตาให้ตนเอง
อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อาเวโรโหมิ ปราศจากเวร อาปยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตราย และความเบียดเบียนทั้งปวง อานิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
บทแผ่เมตตาให้ตนเอง
อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อาเวโรโหมิ ปราศจากเวร อาปยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตราย และความเบียดเบียนทั้งปวง อานิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
บทแผ่เมตตาให้ตนเอง
อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อาเวโรโหมิ ปราศจากเวร อาปยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตราย และความเบียดเบียนทั้งปวง อานิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
บทแผ่เมตตาให้ตนเอง
อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อาเวโรโหมิ ปราศจากเวร อาปยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตราย และความเบียดเบียนทั้งปวง อานิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
บทแผ่เมตตาให้ตนเอง
อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อาเวโรโหมิ ปราศจากเวร อาปยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตราย และความเบียดเบียนทั้งปวง อานิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
บทแผ่เมตตาให้ตนเอง
อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อาเวโรโหมิ ปราศจากเวร อาปยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตราย และความเบียดเบียนทั้งปวง อานิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
บทแผ่เมตตาให้ตนเอง
อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อาเวโรโหมิ ปราศจากเวร อาปยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตราย และความเบียดเบียนทั้งปวง อานิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
บทแผ่เมตตาให้ตนเอง
อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อาเวโรโหมิ ปราศจากเวร อาปยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตราย และความเบียดเบียนทั้งปวง อานิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
บทแผ่เมตตาให้ตนเอง
อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อาเวโรโหมิ ปราศจากเวร อาปยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตราย และความเบียดเบียนทั้งปวง อานิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
บทแผ่เมตตาให้ตนเอง
อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อาเวโรโหมิ ปราศจากเวร อาปยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตราย และความเบียดเบียนทั้งปวง อานิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
บทแผ่เมตตาให้ตนเอง
อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อาเวโรโหมิ ปราศจากเวร อาปยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตราย และความเบียดเบียนทั้งปวง อานิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
บทแผ่เมตตาให้ตนเอง
อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อาเวโรโหมิ ปราศจากเวร อาปยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตราย และความเบียดเบียนทั้งปวง อานิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ
เชิญพบกับวิทยุธรรมะสุขี ครบครันทั้งบทสวดมนต์ธรรมเทศนาจากพระอาจารย์ชื่อดังแค่เปิดวิทยุก็เล่นบทธรรมะได้ทันที
อิติปิโสภะคะวา
โดยสามารถเลือกไฟล์ธรรมะที่ต้องการ โดยการกดปุ่มตัวเลขตามสารบัญและที่สำคัญยังฟัง เอฟ เอ็ม และ เอ เอ็ม ได้อีกด้วยทางเราแถมสายชาร์จ ยู เอส บี พร้อม เอส ดี card บรรจุบทสวดหนังสือธรรมะและหูฟัง วิทยุธรรมะสุขีเครื่องนี้ ทำให้การฟังธรรมะของผมเป็นเรื่องที่สะดวก การใช้งานก็ง่าย แพ็กเกจก็สวย เหมาะกับการเป็นของฝากให้ญาติผู้ใหญ่ วิทยุธรรมะสุขี ไม่ดูแก่ แม้เป็นเรื่องธรรมะ
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ
ศีลนั้นอยู่ที่ไหน มีตัวตนเป็นอย่างไร ใครเป็นผู้รักษาแล้ว ก็รู้ว่าผู้นั้นเป็นตัวศีล
ติยาสนาคตา
เย้